เป็นเวลาอยู่ จะ โอ้ จะ 5-6 โมงแล้วจ้ะ เบิ่งหมอก 6 โมงแลงเด้อ บ่แม่น 6 โมงเช้าจ้ะ น่ากลัว มองบ่เห็นเลย หาทางกลับบ้านก็บ่เห็น โอ้โห เฮ้ย อิหยังวะ What is it?
Alien.
เอเลี่ยนพะนะ แฟนบอกว่า
Oder ผีหลอก
ผีหลอกอยู่น่ะ อยู่ละผีหลอก
Boah, ist schon noch weniger.
Ach so, guck, what is the
Ganz near everywhere.
Guck.
Ja.
ฮู้แล้วจ้ะ มันเป็นหยังคือสี มันคือเป็นหยังคือเหลียวบ่เห็น มันเป็นอิหยังวะ มันเป็นขี้ดินเด้ มันบ่แม่นไงเด้ มันเป็นหมอก แต่แห่งมันเป็นหมอกที่แบบเล็กมาก เบิ่งนะจ้ะ มันบ่แม่นแมงเด้นี่ คือหมอก อันนี้คือหมอก เฮาเฮ็ดแสงอันนี้มันก็เลยเป็นหมอกเนาะ ให้เบิ่งเนาะ โอ้ You think of what is road here before? Hey, Achtung. หมอก อันนี้คือหมอกเด้อจ้ะ หมอก โอ้ หนาว เย็นมือ เบิ่งอากาศ เบิ่งเดือนหงาย โอ้ น่ากลัวชิบหายเลย เบิ่งต้นไม้ เออ น่ากลัว เป็นเหมือนจะมีผี มาผู้เดียว กำลังสิย่างหาทางย่างกลับบ้านเนาะ หมู่บ้านอยู่ไสบุนี่เด้ กำลังเห็นแสงไฟอยู่ทางโน้นหมู่บ้าน พวกเรากำลังหนาว โอ้ แถวนี้ก็น่ากลัว ยามคืนนะ มาผู้เดียวนะ มาสองคนเนาะ อยู่นั่นเนาะ ขี่รถเนาะ ย่างมา เหมือนมีคนปิดประตูตึ้ง แต่แห่งบ่มีรถจักคันเลยเด้อ แล้วก็มีเสียงหมาหรือเสียงอิหยังนี่แหละ ดึกแล้ว ประมาณ 4-5 ทุ่มแล้ว ตอนกี้เนาะ มาแถวๆ นี้ล่ะจ้ะ แถวๆ นี้ล่ะ อู้ น่ากลัว บ่อยากสิเว้า ฟ้าวกลับบ้าน บ๊ายบายจ้า
บ๊ายบาย.